วัดสระกำแพงใหญ่เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นวัดสระกำแพงใหญ่อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ เชิญเข้ามากราบมาไหว้เด้อครับเด้อ เปิดทุกมื้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ถืกรางวัลที่ 1 ได้เข้ามาเบิ่งให้ร่ำให้รวยเด้อทุกคน ให้โชคดีกันทุกคน ให้โชคดีให้ร่ำให้รวย ให้เจริญ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มีแต่ความเจริญ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามารับชมรับฟังมาชมเด้อครับเด้อ มากราบมาไหว้ มาอนุโมทนาบุญหลวงปู่ สาธุ สาธุ วัดสระกำแพงใหญ่ อุทุมพรพิสัย ฝากกดไลค์กดแชร์ เชิญท่านเข้ามาชม จะได้บุญเยอะๆ สวยๆ งามๆ สาธุ อนุโมทนาบุญ ท่านที่เข้ามาชมแล้ว ขอให้เจริญเจริญ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มีแต่ความเจริญ มีแต่ความเจริญ ซื้อลอตเตอรี่ขอให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้ร่ำให้รวยเด้อครับเด้อ สาธุ สาธุ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ขอบคุณครับ